ละครดูพรุ่งนี้นะคะ
ตอนเย็นไง
รอดูละครพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
สนุกมาก
ละครสนุกมากขอบคุณค่ะ เอ้ขอบคุณค่ะ คุณ
โกลี่ป่ะ
<laughs> คุณอะไรคะ
อ่านไม่เป็นก็ขออภัยด้วย อุ้ยนี่ไง แต่เราไม่เห็นหน้าเรานะ ถ้าอย่างนั้นอะ
ก็เห็น
ก็ไม่เป็นไร เอ้ยแบบงามเลยขอบใจ
ขอบใจเด้อ
จะแม่น
จะมัน
นานฮอดตอนที่5รอเบิ่ง
ถ้าเบิง
อดใจบ่ไหว เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อ
<laughs>
มื้ออื่นเด้อ
เดี๋ยวก็ได้เบิงแล้ว
ละครดิ
ละครดีมาก ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าคนสวย สบายดีสบายดี
สบายดี สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ตามละครนานเรื่องนี้คือสนุก
ขอบคุณค่ะ
สนุกจริงๆ น้ำบ่ท่วมเวียงจันทน์บ่หลาน
<laughs>
เฮาบ่ได้อยู่เวียงจันทน์เด้อ ขออนุญาตถามเด้อ มามีเอื้อยโม พักอยู่แถวใหญ่อยากไป อุ๊ย เดี๋ยวมีงานเดี๋ยวไปเห็นกันอยู่งานน่ะก็ได้
วันที่ 24
วันที่24วันที่ 24โมนิล่าสิมีอีเวนต์อยู่
สยามสแควร์
สยาม
เอ้ยเป็นนางแบบให้แบรนด์ไพลิน
แม่นแล้วแต่โดนแล้ว
โดยแม่นแล้วแต่โดนละ
น้ำบ่ท่วมเวียง
<laughs> สบายด
เวียงจันทน์น้ำท่วมบางบอนซื่อๆเด้อเจ้า
ี
บางบอน แต่ เฝ้าระวังอยู่ฮอดวันที่18
ตอนนี้พูดกับเพื่อนแบบขำๆ ปะจะไปล่าผู้มาร
ปะจะไปลาผู้มา
<laughs> พรุ่งนี้ไปล่าผู้มารกับซอมพอหน่อยนะคะ
<laughs> สาธุขอให้เจ้าเล่นละครช่องวันคู่กับ
กำลัง
ไอ้เจ็ดฮะ โอเค ขอบใจเด้อ ย้ายมาอยู่กรุงเทพถาวรแล้วค่ะ แล้วน้องเข้า การวงการได้ยังใช่ค่ะ น้องมาเรียนที่นี่ค่ะ ซอมพอสวยน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
<coughs> เดี๋ยววันที่24โมนิล่าจะมีอีเวนต์อยู่สยาม ประมาณตอนแลงเนาะ
ยังบ่แน่ใจเทื่อเวลา
เวลา อ๋อ ยังบ่ฮู้เวลาเธอ อันตัวไปอันนั้นน่ะมันมื้ออื่นบ่ได้เนาะ
น้องตะแพงขอบใจเด้อ
ยังสับสนกับเวลา ที่มีไปเวียกอยู่เนาะ <laughs> ต้องได้เบิ่งตาราง ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ เข้ามาลมหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็ออกไป ขอบคุณค่ะ
<laughs> มากับคุณแม่น่ารักขอบคุณค่ะ
โอ้ สบายดีเด้อ จากฝรั่งเศส
จากฝรั่งสบายด
ทิมว่ะ
ี
ยูเซอร์ทิมว่ะ
ซอมพอจะกลับลับแลได้วะเนาะอุ้ยอันนี้ต้องติดตามนะคะ
ต้องหาขมิ้นก่อน เดี๋ยวหาขมิ้นก่อน
ยังหาขมิ้นไม่เจอเลยค่ะ เซ็นค่ะ
FC นางเอกเมืองลับแลจ้า
ขอบใจ
สมพ่อเป็นคนลาวเหรอคะแม่น
ใช่ค่ะ เป็นคนลาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณสกาย
พี่โมนิล่าและคุณแม่น่ารักมากๆขอบคุณค่ะ
คุณสกาย อันซีกับเจ้านั่น
น่ารักมากเลยค่ะ ติดตามมาจากละครขอบคุณค่ะ
ช่องไหนครับ
ละครช่องไหนครับ ช่อง Workpoint 23 นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่ม 5 นาทีค่ะ แต่ถ้าดูไม่ทันก็ดูที่ Netflix ได้นะคะ ตอน 4 ทุ่มเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน น้องสวยน่ารัก
แม่ก็แสดงดีเป็นกำลังใจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คอมียุ้ย
คอมียุ้ยขอบคุณนะคะ
ดูทุกตอนเลย
นี่ขอบคุณค่ะ
ซ่องน้องมีจากซ่อง TikTok
มีซ่องเดี่ยวเด้อ อันนี้มันซ่องของแม่ แต่ว่าอีกซ่องหนึ่งแม่นโมนิล่าดอทยากานิกิ
เรื่องอะไรครับ เรื่องอะไรครับ
เรื่องเมืองลับแลค่ะ ละครเมืองลับแลทางช่อง Workpoint 23 นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่ม 5 นาทีค่ะ ติดตามมาจากละครค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลาน้อย
ทำไมพูดไทยชัดจังคะ อ๋อ ภาษาไทยกับภาษาลาวใกล้เคียงกันมากค่ะ
งามแหงละตอน เฮาจะ ลงแดงแล้ว <laughs> เมืองและเป็นสนุกมาก เดี๋ยวจะโพสต์ลงให้ดูนะคะ แบบตอนที่เขาจะนอนเขาแบบ good night รักคุณแม่ค่ะ แต่คุณแม่แบบแกล้งเขาบอกว่า good night แล้วเขาไม่บอกรักเขาอ่ะเขาแบบ
อ่านก่อนบ่ทัน
ทำไมไม่พูดทำไมไม่พูดเขาบอก ผลงานที่ลาวมีผลงานที่ลาวไหมจะติดตามเมืองลับแลสนุกมากสมพรน่ารักมากเลยค่ะ
พี ขอบคุณค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ สาว สวยมากๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เมืองลับแลดูได้ทางไหนบ้างครับ
ดูได้ทางช่อง Workpoint 23 นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์ 2 ทุ่ม 5 นาทีขอบคุณนะคะ คุณจุลาย แต่ไม่ต้องส่งของขวัญมาก็ได้นะคะทุกคนกดใจให้ก็พอค่ะ
ห้อง เรื่องที่ถ่ายทำเรื่องนี้ถ่ายทำนานไหมคะเกือบปีค่ะ
เกือบปีค่ะ
อ่ะ ลืมไปละเมื่อกี้นี้เดี๋ยวให้ถามมาใหม่ ใจให้ไปหมดแล้ว
<laughs>
น่าฮักคือแม่เหรอครับ อ่ะเมื่อกี้นี้ว่าจะ
เพิ่นถามโมนิล่าแปลว่าหยัง
ตอบอะไร อ๋อโมนิล่าแปลว่า ดวงดาวที่สว่างที่สุดในจักรวาลค่ะ เป็นภาษาเปอร์เซียค่ะภาษาเปอร์เซียคุณปู่ของโมนิล่าตั้งให้ค่ะ
น่ารักมาก
น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณเอ็ม
เป็นชื่อภาษาเปอร์เซีย
ภาษาอิหร่าน
ภาษาอิหร่านให้เอ้ยโมไปนอนก่อนจ้ะ ปกติจ้าเป็นเรื่องปกติแบบนี้นะ ตื่นตื่นได้ปลุกตลอด ความหมายดีมากพี่โมสูง ฮะพี่โมนิร่าสูงกรรมพันธุ์ไหมคะ ไม่นะ โมนิร่าก็ไม่สูงนะก็ธรรมดาปกตินะ 168เซนติเมตร
ก็น่า ไม่สูงค่ะ
เนี่ยมีแค่แต่แม่แหละ ไม่สูงที่สุดในบ้าน คุณแม่ย้ายมาอยู่ดูแลใช่ค่ะ มาอยู่ดูแลน้องที่นี่ค่ะ มาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เราจะคลิปแรกที่เห็นติดตามคือตีกลองหลังจากนั้นจุดๆๆใครชวนน้องโมนิล่าคุยเกิน100คำได้ชีวิตคุณจะปลดล็อก <laughs> จริง
อุ้ย
คุณพ่อกับ รูปหล่อ เรามาอยู่ที่นี่สองแม่ลูกแล้วก็ กลับบ้านเนาะเราก็กลับ ไปเยี่ยมบ้าง แล้วก็บางทีก็พ่อกับน้องก็จะ มาหาเราบ้างอะไรอย่างงี้ ทุกคนประมาณทุ่มไอ5 ทุ่มครึ่งเราจะลงนะอีก15 นาทีนะ พ่อหล่อมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องเข้าวงการยังไงคะรอดูตอนต่อไปอยู่เด้อ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ไทยไปนานๆนะคะยินดีต้อนรับสู่เมืองไทยขอบคุณนะคะคุณสกาย
อืม ขอบคุณค่ะ
อยากให้พูดเป็นภาษาลับแล
อืม
ให้พูดอย่างเจ้า
ให้อู้อะหยัง ให้อู้อะหยังลือ
อีก15 นาทีจะลงนะทุกคน
พี่โมนิล่าเป็นลูกครึ่งอะไรเป็นลูกเสี้ยวค่ะ อิหร่านลาวจีนค่ะ
โมนิล่าเป็นลูกคนเดียวไหม
มีน้องชายคนหนึ่งค่ะ
มี น้องชายแต่น้องชายไม่ค่อยออกกล้องเท่าไหร่
รีวิวพี่เจษกับพี่เจสมินนะคะโอ้พี่ๆสองคนเป็น พี่ๆที่น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ดูแลดีมากค่ะ น่ารักทุกทั้งสองคนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้ายหัวใจ24,000ละ <laughs> หนูสิลงก่อนตอนนี้ไปอาบน้ำแล้วโดยขอบใจเด้
เลยขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาลมนำกันเด้
อขอบใจหลายๆคุณแม่เหรอคะตอนแรกคิดว่าพี่สาว
อ
คุณการ์ตูน แม่จ้า ไม่มีใครเชื่อนะว่าเป็นแม่ สบายดี เข้าวงการได้ไง ว่ายังไงดีมีคนไปทาบทามน้องมาค่ะ ตั้งแต่นั้น ตั้งนานละแล้วก็ มาแคส
ใช่ค่ะ มาแคสที่ Skybox ค่ะ แล้วก็ผ่านมาแบบงงๆ
ขอบคุณค่ะได้เจอกัน
บัง
กับแฮนนาบอ ลูกอ่านไหม
ยังบ่ได้เจอกันเด้อ มีแต่ไปตามงานตามอีเวนต์ก็ เห็นเอื้อยแฮนนา อยู่แบบไกลๆ <laughs> เฮานั่งเบิ่งอยู่ลุ่ม ติดตามอยู่เด้อ ขอบใจ ได้เจอกับแฮนนาอ๋อ อันเก่า หนังม่วนหลาย ขอบคุณค่ะ ขอบใจเด้อ ผลงานที่ไทยเยอะๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณสบายสไตล์ สบายสไตล์ ภาษาลาวพอฟังออกอยู่
เอื้อยกับคนอีสาน
เอื้อยกับคนอีสาน โอ้ย โดย
คนบ้านเดียวกัน
สบายดี สบายดี
สบายดี
ขอบคุณค่ะ คุณ unexpectedly.
คนหรือนางฟ้า คนจ้าสบายดี
คนค่ะ สบายดี
คุณเฟิร์น สบายดี น้องน่าฮักหลายเด้อ
คนลาวสวย
ขอบใจ ตีนา
คนลาวสวยเยอะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลุงก็อีสาน สบายดีฝึกภาษาอังกฤษยังไงเหรอลูก
โดย สบายดี
พูดเก่งมาก
เรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็เลยพูดได้ตั้งแต่เด็กค่ะ
สมพรน่ารักจัง ขอบคุณค่ะ โบอิง เวียงจันทน์ สบายดี อีก 10 นาทีจะลงละเด้อ ให้มาลม พอให้แบบมีแนวลม มีแนวเว้าเนาะ มีแนว อีกชั่วโมงเดียวเองเนี่ย เดี๋ยวก็จะลงไลฟ์แล้ว มาคุยกับทุกคน ให้อยากทำความรู้จักกับทุกคน ให้น้องมา เขาเรียกว่าอะไร มาพูดมาคุยด้วยอะค่ะ
น่ารักมาก ขอบคุณค่ะ โอ้ย ขอบคุณนะคะ คุณ
ว้าย แคปไม่ทัน
คุณ
แคปไม่ทันเมื่อกี้นี้ อุ๊ย ขอบคุณนะ คุณอะไรที่ส่งของขวัญให้อะ แคปไม่ทันเลยเนี่ย เมื่อกี้เอามือบัง หาแล้วครับ น้องอยู่ น้องอู้เมืองเก่า ขอบคุณนะคะทุกคน